เปิด 5 ละครสร้างชื่อน้ำรพีภัทรก่อนฉีกสัญญาช่อง 7 แม้อยู่ 20 ปี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอิสระอีกรายแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มน้ำรพีภัทรที่ล่าสุดออกมายอมรับผ่านรายการดังว่าตอนนี้หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดช่อง 7 แล้วหลังอยู่ด้วยกัน 20 ปี ตอนนี้หมดสัญญาแล้วครับหมดเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมาครับเป็นนักแสดงอิสระแล้วครับทำไมถึงไม่ต่อสัญญาผมอยู่ในสัญญามา 20 ปีแล้วนะตอนนี้พอหมดสัญญาแล้วอยากจะได้ลองอะไรใหม่ๆทำงานกับทีมใหม่ๆไปเจอกลุ่มนักแสดงใหม่ๆบ้างเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้ทำงานได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยส่วนใหญ่นักแสดงที่หมดสัญญาพอออกมาจะถูกหาว่าเนรคุณต้องให้เขาดูจากงานที่ผ่านมามากกว่าเพราะว่าตลอดระยะเวลาสัญญาที่ผ่านมาเราก็ทำหน้าที่ของเราแบบเต็มความสามารถแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วอย่างไรก็ดีตัวของน้ำรพีภัทรเองก็มีผลงานการแสดงมากมายที่ทำให้ใครหลายคนจดจำเขาได้ดีและในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผ5ละครสร้างชื่อน้ำรพีภัทรที่แฟนๆจดจำได้ดีจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นรับชมพร้อมกันเลยค่ะเริ่มที่เรื่องแรกจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้นอกจากเบญจาคีตาความรักเป็นละครโทรทัศน์ช่องหลากสีในเวลา 20:20 น.ทุกวันจันทร์วันอังคารระหว่างวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2546 ถึง 12 มกราคม พ.ศ. 2547 นำมาออกอากาศอีกครั้งในเวลา 13 นาฬิกาทางช่องหลากสีในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2548 ทุกวันถึงศุกร์นำแสดงโดยอัษฎาวุฒิเหลืองสุนทรนวพลภูวดลพีรพัฒน์เอกพันกุลภูชิสาธนาพัฒน์ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์พาทิตพิสิทธิ์กุลที่คำพรฤทธาอภินันท์ชมพูนุชปิยธรรมชัยอติมาธนเสนีวัฒน์คีตพัฒน์อินตมานนท์รุ่งเทียนอูนากุลภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์อาชิตะธนสารตนันและสายขวัญหานหนองบัวบทประพันธ์โดยช่างปั้นเรื่องต่อมาเรื่องที่ 2 นั่นคือมือเหนือเมฆเรียกได้ว่าเป็นละครบูแอคชั่นเต็มตัวของพระเอกหนุ่มน้ำรพีภัทรเอกพันกุลก็คงไม่ผิดนักสำหรับละครเรื่องมือเหนือเมฆที่หนุ่มน้ำต้องมารับบทเฉียดคนที่ต้นทุนชีวิตต่ำไม่สนใจใครพื้นฐานครอบครัวไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีตังค์และพยายามส่งตัวเองขึ้นมาจากเด็กที่เรียนไม่จบและ active ตัวเองอยากจะเป็นที่ยอมรับของทุกคนโดยการเป็นนักเลงในยุคนั้นจะดูเท่แม้ว่าเรียนไม่จบไม่เป็นไรโดยหนุ่มน้ำจะต้องมาร่วมก๊วนกับเพื่อนอีก2คนนั่นคือจอมออฟชนะพลและบวรทันธนากรที่เจ้าตัวเล่า character ที่บอกว่าไกลตัวซะเหลือเกินว่าต่อมาเรื่องที่3นั่นคือค่าของคนที่แฟนๆบอกว่าน้ำเป็นดาราที่เล่นดราม่าได้ดีมากๆบท comedy ก็ดีหน้าตารูปร่างก็ดีครบถ้วนแต่ไม่เข้าใจทำไมช่องไม่ดันเป็นพระเอกแถวหน้าอันนี้งงมากจริงๆเคยเห็นตัวจริงตอนดังใหม่ๆน้ำไปศรีราชาโห สูงขาวหล่อออร่ากระจาย เด่นตั้งแต่ระยะ100 เมตร น้ำเป็นพระเอกช่อง7คนหนึ่งที่คิดว่าช่องควรดันมากๆ ดราม่าเล่นได้ถึงกว่าหลายๆคนในรุ่นเดียวกัน เป็นดารามีฝีมือ แต่ถูกลดบทบาทไปเป็นพระรองเร็วมาก เสียดายจนถึงทุกวันนี้ ละครที่คิดว่าน้ำได้ปล่อยของคือเรื่องค่าของคน แสดงความเก็บกด สับสน น้อยใจ ได้น่าเห็นใจมาก จนอยากให้นางเอกเห็นใจเลยอะ แล้วได้รับการเสนอชื่อรางวัลนักแสดงสมทบชาย เวทีนาฏราชด้วย เรื่องเกิดแต่ตมก็เล่นดีมาก ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีที่สุด แม้เป็นละครเย็น ต่อมาเรื่องที่ 4 ธิดาซาตาน ที่ต้องบอกเลยว่าแฟนๆจดจำได้ดีมาก และเรื่องสุดท้ายนั่นคือปิ่นรักของค่ายพอดีคำที่ตอนนั้นทำเอาทั้งเด็กและผู้ใหญ่ติดกันงอมแงม หลังปล่อยให้นางเอกและนักแสดงในเรื่องพูดถึงละครเรื่องนี้กันไปแล้ว พระเอกน้ำรพีภัทรเอกพันกุลผู้สวมบทบาทนักเขียนหนุ่มหล่อขอพูดถึงบทโยคินของตัวเองบ้างว่า โดยเฉพาะแฟนๆเข้ามาทักทำไมเป็นพระเอกโง่ขนาดนี้ดูไม่รู้หรอเก่งเขาเป็นผู้หญิงหัวเราะ เราก็ขำๆทักขนาดนี้แสดงว่าเขาดูละครเรา เราก็บอกเขาว่ามันเป็นละครในบทเนี่ยโยคินไม่รู้จริงๆ เขารู้สึกสับสนกับตัวเอง